ครับสวัสดีครับ วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องเกี่ยวกับเครื่องมือที่เราใช้ในการประเมิน บุคลิกภาพหรือความถนัดของแต่ละคนนะครับ ซึ่ง เอช อาร์ เนี่ยสามารถจะไปใช้ในหลาย ๆ ประเด็น เช่น ในการคัดเลือก หรือว่าในการที่พัฒนาภาวะผู้นำนะครับ ปัจจุบันมันก็จะมีการพัฒนาไปหลากหลาย รวมทั้งเครื่องมือที่เราเรียกว่า import แล้วกันนะครับเครื่องมือที่เชื่อถือได้จากต่างประเทศนะครับ วันนี้ผมอยู่กับดรวสินทร์พงศ์บุตรนะครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตเรียนถามอาจารย์
ครับได้ครับยินดีครับ
อาจารย์ก็ไป survey มาหลายหลายตัวทีเดียว
นี่ ครับ
และตัวไหนที่มันน่าจะใช้กับอะไรได้บ้าง
ครับ
นะครับ
ครับ เอ่อถ้าเราพูดถึงเรื่องของการ assessment
ครับ
tool นะครับเป็นเครื่องมือในการประเมินเนี่ยจะมีหลายหลายประเภทมากหลายกลุ่มมากนะครับอย่างถ้าเกิดว่าเราพูดจากประสบการณ์ผมนะครับผมเอ่อได้รับการรับรองจากดรมาเชลโกสมิธในเรื่องของเอ่อการประเมินภาวะผู้นำนะครับเราก็จะมีเครื่องมือในการประเมินภาวะผู้นำแบบสามร้อยหกสิบองศา
ครับ ครับ
ของดรมาเชลโกสมิธซึ่งพัฒนาขึ้นมาเพื่อให้คนที่อยู่ในองค์กรเนี่ยเขาสามารถรู้ได้ว่าคนรอบตัวเขามีอะไรบ้างที่เป็นพฤติกรรมที่ควรที่จะ
ครับ
คีปหรือว่าทำให้เกิดความต่อเนื่องหรือทำอะไรให้พัฒนาขึ้นกว่าเดิม
ครับ
โดยใช้มุมมองจากคนข้างนอกแต่เป็นเชิงพฤติกรรมอันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือหนึ่งชุดครับผม
ตัวนี้มันมีจุดเด่นยังไงครับของมาเชล
ของดรมาเชลเนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นในแง่มุมของภาวะผู้นำอย่างเช่นถ้าเกิดเราพูดถึงการรับฟังเขาแบ่งนะครับว่าพฤติกรรมการรับฟังที่ดีเป็นยังไงบ้างใส่ใจ
ครับ
มีเรื่องของการความเป็นกันเอง
ครับ
มีเรื่องของการที่จะต้อง บีแดอยู่กับคนตรงหน้าอะไรทำนองนี้ครับเขาแบ่งออกเป็นพฤติกรรมตัวย่อยๆที่มันจับต้องได้การที่จะเป็นหมวดรวมๆครับผมครับ
แล้วแล้วเวลาทำ report มันออกมาหน้าตาเป็นเป็นกราฟหรือเป็น
เป็นกราฟครับผมเป็นกราฟ
กราฟเหมือนเรดาร์อะไรอย่างเงี้ยเลยครับ
เป็นเป็นกราฟเป็นกราฟแท่งครับ
กราฟแท่ง
แล้วก็จะบอกเลยครับว่าเออถ้า norm คือเออเหมือนว่าเฉลี่ยโดยทั่วไป
ครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างแล้วตัวคนที่เป็นพนักงานบุคลากรเองอ่ะเขาอยู่ในระดับไหน
ครับ
เขาเห็น gap ตรงไหนบ้างที่สำคัญกว่านั้นคือมันมีกระบวนการอันหนึ่งที่เราเรียกว่า feed forward ก็คือรับคำแนะนำเพื่อเอาไปพัฒนาต่อ
ครับ ครับ
ในหนึ่งรอบถัดไปเช่นหนึ่งเดือนถัดไปหรือหนึ่งไตรมาสถัดไปอันนี้เป็น signature ของตัว leadership ของดรมาเชลโกสมิธ
มาเชล
ใช่ครับ
อันนี้เราก็ใช้ในการพัฒนาผู้นำคือเราได้ได้ได้คะแนนออกมาเป็น
พัฒนาผู้นำครับ
pre-test ก่อน
ครับ
แล้วก็เราก็มี หลักสูตรมีเครื่องมือเครื่องไม้มี coaching
ใช่ครับ
แล้วก็อะไรนะแล้วก็มีการประเมินอีกทีไหมฮะ
มีครับมีรูปแบบของการประเมินก็จะมี P ก็คือก่อนแล้วก็มีระหว่างทางเราเรียกว่า self reflection self reflection ก็เป็นการที่คนเขาได้เหมือนกับว่า มามาพิจารณาตัวเอง
ครับ
ว่าจากเช่นเราจับเป็นเป็นโมดูลเป็นเป็นกลุ่มของหัวข้อเราใช้กิจกรรมการใช้ใช้ play and learn ก็คือว่าการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ตรงแล้วก็ให้เขามาถอดบทเรียนเขาจะมาสะท้อนว่าเออที่เขาทำมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างที่เขาทำได้ดีอะไรบ้างที่เขาควรที่จะทำให้ดีขึ้นได้ระหว่างแต่ละหัวข้อหรือแต่ละโมดูลนะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วเราก็ให้มีเป็น project assignment
ครับ
เน้นในเรื่องของการทำ action learning ก็คือเรียนรู้จากการปฏิบัติจริงแล้วหลังจากนั้นเราก็มาดูเรื่องของเอ่อการนำเสนอ
ครับ
ดูเรื่องของผลลัพธ์คือ อาร์ โอ ไอ ของโครงการ หลังจากนั้นก็เป็นเรื่องของการประเมินหลังหรือโพสอีกครั้งหนึ่งเพื่อเปรียบเทียบผลของการเปลี่ยนแปลงครับ
นี่ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับ
โดยทั่วไปแล้วถ้าให้ได้ผลดีเนี่ยมันอย่างอย่างอย่างน้อยที่สุดควรจะสามเดือนขึ้นไป
สามเดือนขึ้นไป
ใช่ครับ ซึ่งเราเราก็มีการออกแบบรวมเครื่องมือเหล่านี้เข้าไปแล้ว
ครับ
แล้วก็ตัดเสื้อพอดีตัวครับอาจารย์เราออกแบบตาม competency ขององค์กรหรือตามสมรรถนะหลักขององค์กรนั้นๆแต่ที่จะมีลักษณะของเขาไม่เหมือนกันครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกคำถามที่ตรงกับ competency ขององค์กร
ใช่ครับเราตัดเสื้อให้พอดีตัวเลือกคำถามที่เหมาะสมกับสมรรถนะขององค์กรนั้นๆโดยตรงครับ
การพอมีตัวอย่างองค์กรที่เอาไปทำ แล้วมีการเปลี่ยนแปลงไหมครับ
มีครับมี ที่เราเคยไปไปทำงานกันก็จะเป็นกลุ่มของเดนโซอันนี้ชัดเจนครับกลุ่มของ Carpet Carpet Maker อันนี้ก็ชัดเจนครับเราใช้รูปแบบนี้อีกอันหนึ่งที่เราใช้คือแบบประเมินภาวะผู้นำห้าระดับซึ่งเรามาผนวกกันด้วยนะครับเรา
จอห์นแม็กซ์เวลล์
ของดรดรจอห์นซีแม็กเวลล์ซึ่งผมก็เป็น Certified
ครับ
Facilitator ของ
ครับ
จอห์นซีแม็กเวลล์ด้วยครับผม มีของการไฟฟ้านครหลวงซึ่งตอนนี้เราก็เริ่มเอาเรื่องนี้เข้าไปใช้เรื่องทำ Project Based Learning ครับผมและมีอีกหลายที่ที่ตอนนี้ได้รับเราได้รับการติดต่อมา
ครับ
ครับ
เพราะว่าอันนี้มันก็จะชัดเจนดีในเรื่องของการ
ล่าสุดก็ ใช่ครับ
ที่เขาจะรู้จุดอ่อนเขาใช่ไหมฮะ
ครับ
อย่างน้อยเขาจะรู้ว่าเขาต้อง improve ไประดับหนึ่งสองสามสี่ห้า
ครับส่วนใหญ่แล้วเราจะมีเครื่องมือที่เราเรียกว่า Feed Forward เนี่ยมันเป็นการให้คำแนะนำเชิงบวกครับซึ่งจะทำให้คนเขาเห็นโอกาสนะจากคนข้างๆเขาด้วยในการพัฒนาตัวเองแล้วก็เป็นการช่วยกันในรูปแบบของ peer หรือเราเรียกบางทีเราเรียกว่า mastermind เพื่อนช่วยเพื่อนแบบนี้ครับส่วนอื่นๆถ้าเกิดว่ามีความสนใจยังไงครับเราก็ติดต่อกันได้